สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ฮ้ายอากาศดีดีค่ะ เบิ่งพี่อันหอมมัน หอมเฟิร์มเนาะค่ะเนาะ กลิ่นหอมหอมเด้อค่ะ มา อากาศดีกับเอื้อยก็มากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ว้าย หอมค่ะมีแฮงมีแฮงมา เฟิร์นเฟิร์มนี่ก็ใหญ่ไวไวค่ะ ทางหลังเอื้อยนี่ก็มันเย็นเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ฝั่งนี้ อันนี้เพิ่นขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะต้นน้อยเพิ่นก็ขึ้น ตามม้าหินนี่กำลังเนอะขึ้นเต็มนึงค่ะ <coughs> ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ หอมๆคืออยู่นำป่านี่เด้อค่ะนี่ก็ได้ กลิ่นเฟิร์มนี่ก็ได้ อะเว้าไปเต็กเด้อค่ะเอื้อยกันมาค่ะมาอันเอื้อยนภาฮูบกาแฟด้วยจ้ะเด้อ ว้ายมีแฮงมีแฮงค่ะ กาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะลมพัดเย็นๆพี่แดดก็ ส่องแสง อุ่นๆ ธรรมกะธรรมชาติสดชื่นค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีคราม ปนสีขาวงามตาค่ะ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยเอื้อยน่ะไปเรือนำแฟนเอื้อยค่ะ แต่ว่าอันออกเรือน ประมาณนั้น เก้าโมงครึ่ง จักหน่อยก็ไปส่งอันหลานสาวก่อนไปโรงเรียน อันนี้มันยังเช้าอยู่ค่ะมันเจ็ด เจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะเนาะเจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบเนาะค่ะเนาะ จักแปดโมงอันเจ็ดนาทีก็พากันย่างไปเนาะค่ะ ย่างไปแล้วเอื้อยก็มาเรือน มาเรือนวัน ถ้าว่าบ่ได้ไปเอาอุปกรณ์ก็ออกไปก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าแฟนเอื้อยพาไปสั่งอุปกรณ์เรือไว้ <coughs> เมื่อวานนี้ทางบริษัทมันก็เลยโทรมาให้ไปเอาตอนประมาณนั้นสิบโมง ก็ออกจากเรือนก็ประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะ ก็ไปเอาแล้วก็เลยไปท่าเรือเลย ก็หมดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้ก็เอื้อยไปอั่นจัดของเอื้อยค่ะ จัดของเอื้อยแฟนเอื้อยพาก็ไปเช็กหั้นเช็กนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะมันใกล้มื้อน่ะเดินทางแล้วซี้ค่ะ ก็วันที่สิบเก้านี่เอื้อยก็ไปค่ะ ก็เตรียมของให้มันนั่นพร้อมก่อนเนาะค่ะเนาะ อ้าว ชมว่าอันแดดออกพันฮบเข้าไปนำอันก้อนเมฆใหญ่ บ่เป็นเตอค่ะว่า แต่ว่ามื้อนี้เป็นอากาศดี ห่าน เหี่ยเข้าไปนำก้อนเมฆซ้ำ พี่แดดก็ได้ อ้าว มาแล้วจ้ะพี่แดดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะ แบบสไตล์เอื้อยพากินกาแฟแล้วเด้อค่ะเด้อ หมดไปแล้วค่ะหนึ่งถ้วยเนาะค่ะเนาะ ก็ตอนเช้าๆอยู่ค่ะ ก็พ่อแม่พี่น้องก็เพื่อนๆก็เพื่อมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ ตื่นอันมาแล้วก็สดชื่นว่างั้นเถอะปะ อากาศดีๆก็เพื่อ เพื่อบรรยากาศอันที่ว่าความสดใสเด้อค่ะ แม่นบ่ มีแฮงเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงไปอันพาย่างตอนเช้า นี่น่ะค่ะ เบิ่งสะออนเพิ่นนี่ มื้อนี้มีลมอยู่เนาะค่ะเนาะลมลม ลมแรงกว่าเมื่อวานนี่มื้อนี้ อะค่ะ เอื้อยก็เว้าไปเต๊กเนาะค่ะอันบ่บ่จึ้งเนาะค่ะเนาะกาแฟหมดถ้วยแล้วก็ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆเข้ามาทักค่ะ ที่มาทักทายมาอันสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ ของทุกมื้อได้พ้อกันว่างั้นเถอะไปแวบๆแวมๆนำหน้าจอก็ จิ้มกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอานิ้วไปจึ๊บซะก็ได้เห็นกันนิดๆหน่อยๆเบิ่งบ่จบก็บ่เป็นตือค่ะบ่เบิ่งก็บ่เป็นตือค่ะ <laughs> แบบสบายสบายเด้อค่ะเด้อ เอื้อยก็เฮอทุกบ้านมีความสุขค่ะสดชื่นแล้วก็แฮปปีนำสิ่งที่ตัวเองทำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นให้มันได้เด้อจ้ะเด้อทุกคนเลยค่ะ แล้วเอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ